โอเคทุกคนเนาะวันนี้อยู่ช่องออฟฟี่เนาะวันนี้เราก็จะพามาดูงานกีฬาของวังยาวกันเนาะว่าจะเป็นยังไงนะทุกคนเนาะเดี๋ยว เราก็จะถ่ายให้ดูเรื่อยๆเนาะวันนี้มา งานวังยาวกัน เป็นงานกีฬาสีหมู่บ้านปะ ใช่ไหมอ่ะเป็นงานกีฬาสีหมู่บ้านนะทุกคนเนาะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงทุกคนเดี๋ยวพี่พาทัวร์แต่อย่างแรกเราก็จะไปดูบัลเล่ต์ชายกันเนาะไปเดี๋ยวเราไปดูบัลเล่ต์ชายกัน
มันเล่เถื่อนนี่วะ
เฮ้ยสนุกว่ะ ไปแล้วเชียร์บัลเล่ต์ชายเสร็จแล้วก็จะไปเชียร์บัลเล่ต์หญิงต่อนะทุกคนไปทุกคนมาเชียร์บัลเล่ต์กัน
ถึงจะตูลูกนี้ได้ยังไม่ได้ครับแล้วก็ยัง
เปลี่ยน หมายเลข35ลงไป
หนูไม่ต้องมาแอบถ่ายหรอกมาถ่ายใกล้ๆก็ได้กองเชียร์บางกล้วยอ่ะรู้ว่าซูมมาหาผมอ่ะ ถ้าอยากจะถ่ายถ่ายใกล้ๆผมไม่ห่วงหรอก พูดให้เขาดูดีฮะคนตูมเต็มเลยฮะ
แต่บังเอิญป้ายสาธารณสุขที่ห้อยคอหาย
อ๋อ ไม่งั้นก็จะมีอะไรรับประกันไม่ได้บ้างนะ เอาละครับจังหวะนี้ครับเปิดยาวขึ้นมาได้แล้วก็ยังไงครับแม่ลูกนี้ยังโดนเบียดโดนบังแล้วก็ยังได้ลูกอยู่เอาละครับมา 3-1
เอาละ 3-1 3-1
แล้วก็เปิดมาที่จะบูลูกนี้ระบูส่งคืนหลังมา
หนีทั้งนั้นเลย
โอ้ย้อนหลังไปหน่อย เสียการครอบครองบอลไปแล้วก็บ้านกล้วยฮะจากโตกับมือมาลุกเงินแขวแล้วมองกันมาการส่งคืนหลังที่การจะโยกมาแม่จริงลูกนี้ไม่ยาวไปหน่อยแล้วเรื่องบ้านกล้วยตัดบอลไปแล้วก็โยกมาให้เจ้ามวยยังไงเนี่ยจับแล้วก็ส่งคืนหลังมาที่งามซ้ายเปิดยาวขึ้นมาตรงนี้แม่เอาละครับยังได้ลูกอยู่เจ้าเจกระติกขึ้นมาแล้วก็โยกไปแล้วประตูลูกนี้ แม่ถือว่าเป็นเบอร์รองเท้าไปแล้วเอาละครับเราที่แล้วก็เปิดยาวมา ก็ลอยหลุดออกหลังบ้าน
ความ
อ๋อบอลหลุดออกทางไปแล้วนะฮะตรงนี้ที่ด้านขวาแล้วก็ส่งคืนหลังมาที่งามซ้ายเปิดยาวขึ้นมาตรงนี้แม่เอาละครับยังได้ลูกอยู่เจ้าเจกระติกขึ้นมาแล้วก็โยกไปแล้วประตูลูกนี้
ข้างไปแล้วครับ ทุ่ม
แม่ถือว่าเก่าใช้ได้ครับสำหรับผู้รักษาประตูลูกนี้นะจ๊ะนะ
ครับ
ถ้าไม่มีจริงก็คงเรียบร้อยเห็นเบอร์รองเท้าไปแล้วเอาละครับเราที่แล้วก็เปิดยาวมาก็ ลอยหลุดออกหลังบ้าน
ความ
อ๋อบอลหลุดออกทางไปแล้วนะฮะตรงนี้ครับ
ข้างไปแล้วครับเสียลูกทุ่ม
เอาละครับสำหรับลูกนี้ฮะแล้วก็เปิดจากขึ้นมาได้ยกไป ดีมากครับไม่อย่างนั้น โอ้นี่บัตรตัวนี่ยังขาดกองหน้าตัวสำคัญอีกคนหนึ่งนะเจ้าบอสนะไม่รู้ว่าไปไหนไปติดผู้หญิงอยู่ที่ไหนมันก็ยังไม่เบอร์12นี่หว่า แล้วก็ส่งคืนหลังมาตั้งกันไปที่เจ้าเบอร์ของสายเราเยี่ยมยังแล้วก็ยังแล้วก็ยังอยู่ฮะตรงนี้ก็แม่
ได้ลูกได้ลุ่ม
ครับยังได้แค่เสียวฮะแต่ยังไม่ได้สกอร์เพิ่มครับสกอร์ตอนนี้ยัง3-1อยู่ครับแต่เบอร์ที่นำอยู่จ้า
ถือว่าธรรมดาเลยนะ การวิ่งที่ถือว่า
เอาละครับสำหรับตอนนี้ก็ตำบลเขียวจะได้ลูกตั้งแต่จาก คืนหลังมาที่เจ้าโด เจ้าโดทางซ้ายแล้วยิงไกล เลี้ยงกันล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 งกัน
นี่ก็อะไรก็ไม่รู้ฟุตบอล
จะเป็นทุ่ม เกี่ยวเอ้าไปเกี่ยว
แล้วยังไง
มา
โอ้ยสามแล้ว
เกี่ยวโอ้ยเขาเป็นใครที่ไปตรงนี้เลย
ไม่รู้สาม
วิ่งไม่พ้นไป จะถอยเปิดมา
สวยกันลูกนี้ขวางมาเจ้าโดเท้าซ้ายเอาลื่นเหยียบก้อนหิมะแล้วจ่ายตะกร้าสบายกันทีเฮ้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 
เป็นประตู
เอาละสำหรับตอนนี้ครับตำบลที่ยิง เป็น4-0ครับ
โอ้ย
เอา4-1ฮะขอไปฮะ
แต่ที่จะนำขึ้นมาพัฒนาครับคือ
<laughs>
ต้อยนะครับต้อยมีที่ทำต้อยแล้วก็คือ
เสียงหายแล้ว
ไม่เคยรู้อะไรขนาดนี้เลยอ่ะ
เสียงหายแล้ว
เป็นติดต่อครับอย่างน้อยครับ
เสียง
เป็นไงบ้าง
นะครับที่ไม่มีนะ
เป็นไงบ้าง
ที่ดูตอนนี้ก็คือ
เป็นไงบ้างเร็วๆเป็นไงบ้างเป็นไงแป๊บเดียวแป๊บเดียวเป็นไงบ้าง
ขายไปเลยครับตำรวจจับนะ
กระซิบกระซิบกระซิบไหนบ้าง
เจ็บคอ
ไม่มียังไม่ได้แก้กฎหมายเลยครับยังข่าวอยู่เลยครับ
กูตัดลงให้หมดแล้วมึงคอยดูหน้า
รู้จะตัด
อีนี่บอกกูกินเยอะจะบีบ
ไม่ว่า
ไปไปไปย้ายฟากไปเราย้ายถิ่นฐาน
อยู่บ้านนอก
เอาไปด้วยได้ไหมอะเอาไปไหนอะ
อะไรแต่รัฐบาลไปฮะ
ไปย้ายฟากไปข้างนู้น ไปไว้ฝั่งโน้น
ไปเชียร์ใครคะ
จีเจน จีเจนมันซื้อ
ผมเจ็บแล้วก็เห็นที่รู้เป็นเรื่องเป็นราวที่เราไม่หาเด็ก
พี่เจ็บไม่เจอ
คุยกันว่าเราไปเที่ยว
อุ้ยขอโทษครับ
ตอนพระเขาจะว่าไม่ดี
ให้เจนมาซื้อนี่มาให้เลยนะ
แต่อีเจนมันซื้อ อีเจนไปน้ำให้กูเลย
เป็นวันที่ว่าง
เจนไปน้ำให้กูเดี๋ยวนี้
เขาอ้างว่ามาพักผ่อน
อุ้ยแดดแยงตามองไม่เห็น
ผมถึงได้ดูมีความสุขนะครับเวลาผมมาอยู่กับเด็กๆมาอยู่กับเด็กๆนะครับ แล้วถ้าตัวพี่ ถ้าตัวพี่ ทำไมต้องทำเสียงสูงจัง แต่นี้เราต้องฆ่า เคยเล่นนะครับที่ไหนก็เจอแล้วที่ไหนก็ ถ้าตัวพี่ตลอดนะแต่ว่าจะหนักไปที่ข้างล่างเลย
โอ้หมุนติ้วไปกระแตเวียนเลยอีห่า
องค์การบริหารส่วนตำบล
เสียงไม่มีโอ้ยตายเลย
ชั้น7 ตำบลนะผู้ใหญ่บ้าน
เฮ้ยทำไมเราไม่อยู่ฝั่งนี้แดดมันส่องเราไปอยู่ฝั่งนู้นไม่ดีหรอ เออไปอยู่ฝั่งนู้นเถอะแดดมันส่องหน้าเรา
ดื่มเหล้าดื่ม
แต่ไม่ไปไม่รู้
ไปแล้วใครเอาเก้าอี้ไปแล้ว
เดือน เพราะว่า ไม่ค่อยได้กิน
เฮ้ยใครล็อกเก้าอี้ ใครล็อกเก้าอี้ไปตัวหนึ่ง
เขาไม่เลี้ยง
เรา
กินแต่ โอ้โหกินมาตั้งแต่เด็กจน นั่งเรือมาไปมา
อุ้ยอุ้ยแม่หนูขอโทษแม่หนูขอโทษค่ะ
ได้ที่กินตอนโตนี่เลย
ไหนแก้วอะไรอ่ะ
อ๋อตับก็ต้องห่วงครับโอ้โหจะมีมาลงมาเลยกินผมไม่ได้ครับเพราะว่าตับผมแข็ง
อ๋ออ๋อ
พอตับแข็ง
ที่กินได้ก็เพราะเบียร์นี่แหละ
ก็ดี
เสียงหนูหายไปแล้ว
ได้ตาม ถ้ามันมีตั้งตัวเราก็อยู่ได้ยากผมถึงได้เป็นคนไม่ขี้โลภ
น้องแคทเป็นไง
ดูพี่พันยกมา ล้างล้างล้าง ล้าง
ขอบคุณครับ อะไรเนี่ย โอ้ลุงเจ็บ
เก่งมาก คือเหนื่อยมากทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมาเชียร์
ท่านผู้ใหญ่
ไอเจนกันเนาะทุกคนเนาะ
นันนะท่านผู้ใหญ่สมภาร
เอาพี่พันเอาไป
ไม่ไหวละร้อนมากทุกคน ก็จบไปแล้วนะทุกคนเนาะงานวางยาวเนาะถ้าใครอยากให้ทำคลิปแนวนี้อีกก็เนาะคอมเมนต์มาได้ทุกคนเนาะถ้าใครชอบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ออฟฟี่ด้วยเนาะก็คือปิดคลิปไปแล้วที่โรงเรียนเนาะแต่คือ แบตกล้องหมดทุกคน โอเคเลยไปแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
ความรักถัดไปคือฉัน
ถ้าฟ้าต้องเสียตัว ฟ้าต้องได้เป็นแอร์